สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอาหารการกินสุดสัปดาห์นี้นะคะ มาดับร้อนกันด้วยเรื่องของน้ำแข็งค่ะ ซึ่งน้ำแข็งที่กินแล้วเย็นชื่นใจแบบนี้เนี่ยนะคะ ทราบหรือไม่คะว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คนเราเนี่ยนะคะ ท้องเสียท้องร่วงกันได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารเนี่ยก็มักจะนึกถึงแค่ว่าวันนี้ไปรับประทานอาหารอะไรมาบ้าง อาหารมื้อหลักเป็นอย่างไร โดยอาจจะลืมนะครับส่วนประกอบหนึ่งที่อาจจะอยู่ในทุกมื้อเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือน้ำแข็งนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็เลยแนะนำในส่วนของวิธีที่เราจะรับประทานน้ำแข็งอย่างปลอดภัยมาฝากกันด้วยนะครับ
ค่ะก็เป็นคำแนะนำนะคะจากทางอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เริ่มจากการเลือกซื้อน้ำแข็งหลอดค่ะ ที่ก่อนจะซื้อผู้บริโภคจะต้องเลือกซื้ออย่างระมัดระวังนะคะ โดยต้องสังเกตรายละเอียดบนฉลากค่ะ ที่ต้องมีข้อความภาษาไทย แต่จะมีภาษาต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะและก็ควรแสดงข้อความที่เป็นรายละเอียดนะคะ
ครับ
ทั้งชื่ออาหาร เลขสารบบอาหารในเครื่องหมายอย.ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต น้ำหนักสุทธิเป็นระบบเมตริกนะคะ ข้อความว่าน้ำแข็งใช้รับประทานได้ด้วยตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ
สำหรับน้ำแข็งหลอดที่ใช้ตักแบ่งขายหรือว่าเสิร์ฟตามร้านอาหารเนี่ยนะครับจะเป็นน้ำแข็งที่จำหน่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีฉลาก ดังนั้นผู้บริโภคควรจะสังเกตน้ำแข็งทั้งสถานที่เก็บรักษาภาชนะต่างๆที่บรรจุจะต้องสะอาดไม่มีการปนเปื้อน หากเป็นน้ำแข็งซองก็ควรจะซื้อมาบริโภคทั้งก้อนนะครับโดยนำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนจะทุบหรือบดนำไปใช้รับประทานต่อไป และควรจะบรรจุใส่ในภาชนะที่สะอาดนั่นเองครับ
ค่ะ เพราะว่าเชื้อโรคแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยนะคะที่ก่อให้เกิดโรคส่วนมาก มักปะปนมาจากการผลิตและก็การขนส่งด้วย ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ผู้ผลิตและผู้ขนส่งต้องมีจิตสำนึกที่ดีนะคะ โดยวิธีการที่จะช่วยลดการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ได้ก็คือ ขณะทำการขนส่งน้ำแข็งควรที่จะมีภาชนะรองรับค่ะ
ครับ
ไม่วางกับพื้นโดยตรงนะคะ หากจำเป็นหรือว่ามีข้อจำกัดของพื้นที่ก็ขอให้แยกพื้นที่ที่ทำการขนส่งออกเป็นสัดส่วน แล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะก่อนทำการขนส่งนะคะ
นอกจากนี้นะครับบรรดาผู้ปฏิบัติงานในโรงน้ำแข็งหรือว่าบริเวณที่ขนส่งเนี่ยก็ควรจะต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาดล้างมือทุกครั้งก่อนทำงานนะครับและสวมรองเท้าที่สะอาดและจะต้องเป็นรองเท้าคนละคู่กับรองเท้าที่เขาใส่ออกไปโน่นนี่ที่นอกบริเวณโรงน้ำแข็งเนี่ยนะครับและไม่จะต้องจะต้องไม่สูบบุหรี่หรือว่ามีพฤติกรรมอื่นๆที่น่ารังเกียจขณะทำการขนส่งและที่สำคัญห้ามใช้เท้าสัมผัสกับน้ำแข็งโดยตรงนะครับในส่วนของรถก็ต้องเป็นรถที่สะอาดโดยเฉพาะพื้นรถที่วางน้ำแข็งจะต้องมีการล้างฆ่าเชื้อก่อนทำการขนส่งทุกครั้งและจะต้องมีมาตรการในการควบคุมอุณหภูมิของน้ำแข็งให้สม่ำเสมออยู่ตลอดเวลาด้วยครับ
ค่ะ เพราะไม่แน่ว่าน้ำที่ใช้ผลิตเครื่องมือที่ใช้ผลิตเนี่ยอาจจะสะอาดได้มาตรฐานก็จริง แต่ว่าพอมาถึงขั้นตอนการขนส่งมาถึงร้านค้าเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่สะอาดก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะ
อีกหนึ่งวิธีที่จะพอสังเกตได้สำหรับใครที่ไปรับประทาน ตามร้านอาหารเนี่ยนะครับแล้วก็เขาจะมีกระติกน้ำแข็งอยู่คุณลองสังเกตเวลาที่น้ำแข็งละลายหมดแล้วเนี่ยนะครับก้นกระติกตรงน้ำที่มันอยู่เนี่ยมีตะกอนลอยอยู่หรือว่าอยู่อยู่ก้นกระติกหรือเปล่าถ้าเกิดมีตะกอนอยู่เนี่ยนะครับก็ควรจะเลี่ยงไม่ควรจะรับประทานเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่สะอาด
อืมอืม ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้รวมไปถึงสังเกตเวลาเราทานน้ำแข็งใสด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แหมแต่พอพูดถึงขึ้นมาอยากกินเลยเที่ยงนี้ไปหากินกันดีกว่า
อ่า
นะคะแต่ว่าน้องๆหนูๆที่ปิดเทอมดูเราอยู่ตอนนี้เนี่ยเคยสงสัยกันหรือเปล่าถึงที่มาของคำว่าน้ำแข็งใสเนี่ยมันมาได้ยังไงนะคะ
ครับ อืมวันนี้มาไล่เรียงกันนะครับว่าน้ำแข็งใสเนี่ยทำไมถึงจะต้องเป็นน้ำแข็งใสนะครับแล้วก็จริงๆแล้วชื่อนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีใครรู้ชัดเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามาจากไหนแต่ก็มีการคาดเดากันไปนะครับว่าน่าจะมีที่มามาจากคำว่าน้ำแข็งใสใสที่สะกดด้วยไม้มลายเนี่ยแหละครับที่สันนิษฐานกันแบบนี้เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นบ้านเราก็ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรสำหรับในการบดน้ำแข็งเหมือนอย่างในปัจจุบันทั่วไปก็จะใช้เป็นเครื่องใสนะครับซึ่งทำจากเหล็กสแตนเลสอยู่ด้านบนบนฐานที่เป็นไม้ครับโดยคนที่เขาทำเนี่ยเขาจะเอาก้อนน้ำแข็งเนี่ยครับ ถูไปถูมาหรือว่าใส่ก้อนน้ำแข็งเนี่ยนะครับผ่านซี่เหล็กสแตนเลสที่มีความคมเนี่ยนะครับน้ำแข็งที่ถูกใส่ออกมาก็จะหล่นออกมาเป็นเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆเล็กๆบนถ้วยที่รองอยู่ทางด้านล่างก็เลยอาจจะเป็นที่มาของคำว่าน้ำแข็งใสในปัจจุบันก็เป็นได้ครับ
ค่ะแล้วเวลาสั่งน้ำแข็งใสนะคะนอกจากจะราดน้ำหวานแล้วต้องใส่ขนมชิ้นผลไม้ลงไปหนึ่งในนั้นต้องมีลูกชิดด้วยซึ่งหลายคนเนี่ยมาเข้าใจว่ามันมาจากต้นจากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะลูกชิดค่ะมาจากต้นตาวหรือมะตาวค่ะซึ่งก็เป็นไม้ป่าตระกูลปาล์มนะคะลำต้นสูงใบเป็นแพรกว้างออกลูกเป็นทลายนะคะในแต่ละผลก็จะมีเมล็ดใสๆเรียงชิดกันอยู่สามเมล็ดด้วยเหตุนี้นะคะคนจึงเรียกว่าลูกตาวเรียกลูกตาวเนี่ยว่าเป็นลูกชิดซึ่งกว่าต้นตาวเนี่ยนะคะจะเจริญเติบโตออกลูกได้เนี่ยต้องใช้เวลากว่าสิบปีแต่ว่าเก็บเกี่ยวผลได้เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเองค่ะ
ครับ อืม ที่สำคัญนะครับพืชชนิดนี้ไม่สามารถจะปลูกได้นะครับต้องไปขึ้นเอง
อืม
อยู่ในป่าดิบอะไรเงี้ยนะครับก็คือออกไปเก็บกันเท่านั้นก็เลยหารับประทานค่อนข้างยากจริงๆแล้วนอกจากจะอยู่ในน้ำแข็งใสแล้วก็ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลไม้อบแห้งได้ด้วย
ค่ะ อืมน่ากินมากๆเลยนะคะ
ผมนึกถึงตลาดบ้านคุณเลยตลาดกิมหยงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมีให้กินเยอะนะคะ
มีเยอะเลย นะครับ
เอาค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูไปในภาพเมื่อกี้เนี่ยเป็นภาพแบบแท่นไม้น้ำแข็งใสเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยอาจจะหาชมได้ยากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตามต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะยังมีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดจะไปซื้อเนี่ยดูถึงเรื่องของความสะอาดของใบมีดกันสักนิดนึงนะคะอย่าให้มีสนิมค่ะ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ